สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชาวทวิตเตอร์เดือดจัดแฮชแท็กกกตมีไว้ทำไม พุ่งอันดับหนึ่งฉะเจ้าหน้าที่ยับ จากกรณีที่เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า 2566 ได้เกิดประเด็นขึ้นหลายอย่าง ทั้งเรื่องที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาร้องว่า เจ้าหน้าที่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจ่าหน้าซอง รหัสเลือกตั้งผิดจังหวัดเป็น 100 คน เขียนแจ้งเขตมั่วทำให้กาเบอร์ผิดไม่ตรงกับเขตของตนเอง ต่อมาพบว่าหลังจากปิดหีบเลือกตั้งล่วงหน้าในเวลา 17 นาฬิกา ทางโลกออนไลน์เกิดประเด็นร้อน โดยเฉพาะในทวิตเตอร์ได้มีการติดแฮชแท็ก #กกตมีไว้ทำไมขึ้นอันดับหนึ่งและแฮชแท็กเลือกตั้งล่วงหน้า ซึ่งมีการออกมาแชร์ประสบการณ์ขณะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เจ้าหน้าที่เขียนเขตผิดทำให้บัตรเลือกตั้งเสียหาย บางก็โดนแจ้งเขตมั่วทำให้กาเบอร์ผู้สมัครไม่ตรงกับเขตของตนเอง บางก็โดนเจ้าหน้าที่บอกว่าสสบางพรรคถูกตัดสิทธิ์ ถ้ากาไปจะเป็นบัตรเสีย นอกจากนี้ยังมีการเปิดให้ร่วมกันลงชื่อถอดถอนกกต.โดยระบุว่าขออำนาจพลังประชาชน ร่วมกันลงชื่อสนับสนุนแคมเปญล่ารายชื่อถอดถอนกรรมการการเลือกตั้ง ที่ดูมีมลทินมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย ซึ่งขณะนี้เวลา 21:29 น.มีผู้ลงชื่อสนับสนุนทั้งหมด 115,994 คน ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ